จ้ะทุกครั้งก็กินน้ำพริกของยายเลยเนาะน้ำพริกบ้านๆนะจ้ะวันนี้ลองมาชิมน้ำพริกกระป๋องดูนะคะทุกคนน้ำพริกปลาสลิดอะจ้ะเนาะ เนาะน้ำพริกกระป๋องนะคะทุกคน เขาก็จะใส่ใบมะกรูดใส่อะไรเยอะแยะจ้ะ มีกลิ่นหอมมากนะคะทุกคน ยายเลยก็มาให้เพื่อนๆดูจ้ะการที่ยายเลยทำน้ำพริกผักลวกเนาะรสดีนะคะเพื่อนๆใส่เกลือใส่รสดีจ้ะยายเลยก็จะเอา อันไหนลวกก่อนล่ะ เอามะเขือพวงลวกก่อนดีก่อนจ้ะทุกคนเนาะลวกมะเขือพวงจ้ะคือน้ำพริกผักลวกนะคะยายเลยจะไปจิ้มกับน้ำพริกเนาะทุกคน เราก็เอาฝาปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน ฝาปิดทิ้งไว้ก่อน เอาน้ำทิ้งก่อนค่ะ และยายเลยก็จะเอามาทำกับกินกับน้ำพริกนะคะทุกคนอ่ะอันนี้น้ำพริกของยายเลยไม่ได้ตำนะคะทุกคนไม่ได้ตำเองเนาะคือว่าน้ำพริกปลาสลิดนะคะทุกคนที่ยายเลยซื้อมาจากทาง ทางไลน์ไม่ต้องลวกทีละอย่างเนาะอันนี้ก็คือผักกาดนะคะ ยายเลยก็จะลวกไปเลยจ้ะพร้อมกันไปเลยเนาะ กินผักเยอะๆนะคะทุกคนจะได้สุขภาพดีจ้ะมันมันไม่มีไขมันเนาะการที่เรากินผักเยอะนะคะมันก็ไม่มีไขมันเนาะ และยายเลยก็จะเอามาทำกับกินกับน้ำพริกนะคะทุกคนให้มันพอดีนะคะแต่มะเขือพวงยังไม่ยังไม่สุกอะจ้ะ แต่ยายเลยก็จะตักผักผักออกก่อนนะคะทุกคนเนาะ ยายเลยก็ตัก หอมอร่อยจ้ะกรอบนะคะทุกคน น้ำพริกสำเร็จรูปน้ำพริกกระป๋องนะคะทุกคน ลวกมะเขือพวง มันครบทุกทุกอย่างเนาะ อาหารห้าหมู่นะคะทุกคนเนาะ อาหารห้าหมู่จ้ะ ตอนนี้ยายเลยก็ได้แล้วนะคะผักกาดลวกของยายเลยเนาะอ่ะอันนี้น้ำพริกของยายเลยไม่ได้ตำนะคะทุกคนไม่ได้ตำเองเนาะคือว่าน้ำพริกปลาสลิดนะคะทุกคนที่ยายเลยซื้อมาจากทาง ทางไลน์เนาะน้ำพริกกระป๋องนะคะทุกคน เขาก็จะใส่ใบมะกรูดใส่อะไรเยอะแยะจ้ะ มีกลิ่นหอมมากนะคะทุกคน ลวกมะเขือพวง พวงนะคะทุกคนเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกนะคะทุกคน อันนี้น้ำของยายเลยนะคะที่ยายเลยปรุงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะใส่เกลือใส่ แบบลวกของยายเลยก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็ลวก แบบลวกของยายเลยก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็ลวก ขอเอาฝาปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน ฝาปิดทิ้งไว้ก่อน เอาน้ำทิ้งก่อนค่ะ แบบลวกของยายเลยก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็ลวกอันนี้น้ำพริกของยายเลยไม่ได้ตำนะคะทุกคนไม่ได้ตำเองเนาะคือว่าน้ำพริกปลาสลิดนะคะทุกคนที่ยายเลยซื้อมาจากทาง ทางไลน์นั้นครบทุกทุกอย่างเนาะ อาหารห้าหมู่นะคะทุกคนเนาะ อาหารห้าหมู่จ้ะ ตอนนี้ยายเลยก็ได้แล้วนะคะผักกาดลวกของยายเลยเนาะ และยายเลยก็จะเอามาทำกับกินกับน้ำพริกนะคะทุกคนรสดีนะคะเพื่อนๆใส่เกลือใส่รสดีจ้ะยายเลยก็จะเอา อันไหนลวกก่อนล่ะ เอามะเขือพวงลวกก่อนดีก่อนจ้ะทุกคนเนาะลวกมะเขือพวงจ้ะ อันนี้เราไม่ได้ทำเองนะคะทุกคนแต่มันก็อร่อยนะคะ เราก็กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะทุกคน อย่าเลยซื้อมานะคะอย่าเลยไม่ได้ทำเองเนาะ แล้วเลยก็จะกินเนาะกินกับผักลวกของยายเลยนะคะทุกคน ยายเลยมาขอดูหม้อผักลวกอีกแป๊บนึง อ่ะอันนี้น้ำพริกของยายเลยไม่ได้ตำนะคะทุกคนไม่ได้ตำเองเนาะคือว่าน้ำพริกปลาสลิดนะคะทุกคนที่ยายเลยซื้อมาจากทาง ทางไลน์ ขอเอาฝาปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน ฝาปิดทิ้งไว้ก่อน เอาน้ำทิ้งก่อนค่ะ เลยก็จะกินกับน้ำพริกแบบนี้นะคะ แต่เขาบอกว่าให้คลุกข้าวสวยกินก็อร่อยนะคะอันนี้เนาะแต่ยายเลยมีข้าวเหนียวจ้ะยายเลยก็จะกินกับข้าวเหนียวนะคะทุกคนเราไม่ได้ทำเองนะคะทุกคนแต่มันก็อร่อยนะคะ เราก็กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะทุกคน อย่าเลยซื้อมานะคะอย่าเลยไม่ได้ทำเองเนาะ ขอเอาฝาปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน ฝาปิดทิ้งไว้ก่อน เอาน้ำทิ้งก่อนค่ะ กินผักเยอะๆนะคะทุกคนจะได้สุขภาพดีจ้ะมันมันไม่มีไขมันเนาะการที่เรากินผักเยอะนะคะมันก็ไม่มีไขมันเนาะมันครบทุกทุกอย่างเนาะ อาหารห้าหมู่นะคะทุกคนเนาะ อาหารห้าหมู่จ้ะ ตอนนี้ยายเลยก็ได้แล้วนะคะผักกาดลวกของยายเลยเนาะ จ้ะทุกครั้งก็กินน้ำพริกของยายเลยเนาะน้ำพริกบ้านๆนะจ้ะวันนี้ลองมาชิมน้ำพริกกระป๋องดูนะคะทุกคนน้ำพริกปลาสลิดอะจ้ะเนาะ น้ำมันยังเยอะอยู่จ้ะทุกคนเนาะยายเลยก็ใส่ใส่พร้อมกันเลยนะคะทุกคน ลวกมะเขือพวง จ้ะทุกครั้งก็กินน้ำพริกของยายเลยเนาะน้ำพริกบ้านๆนะจ้ะวันนี้ลองมาชิมน้ำพริกกระป๋องดูนะคะทุกคนน้ำพริกปลาสลิดอะจ้ะเนาะ อ่ะอันนี้น้ำพริกของยายเลยไม่ได้ตำนะคะทุกคนไม่ได้ตำเองเนาะคือว่าน้ำพริกปลาสลิดนะคะทุกคนที่ยายเลยซื้อมาจากทาง ทางไลน์รสดีนะคะเพื่อนๆใส่เกลือใส่รสดีจ้ะยายเลยก็จะเอา อันไหนลวกก่อนล่ะ เอามะเขือพวงลวกก่อนดีก่อนจ้ะทุกคนเนาะลวกมะเขือพวงจ้ะเพื่อสุขภาพของเราบ้างอ่ะจ้ะ กินผักบ้างไม่ใช่ไว้มากินนะคะทุกคนนานๆครั้งเนาะถ้าเรากินบ่อยก็ไม่ดีจ้ะเราก็กินกินให้ให้มันพอดีนะคะแต่มะเขือพวงยังไม่ยังไม่สุกอ่ะจ้ะ แต่ยายเลยก็จะตักผักผักออกก่อนนะคะทุกคนเนาะ ยายเลยก็ตักเลยก็จะกินกับน้ำพริกแบบนี้นะคะ แต่เขาบอกว่าให้คลุกข้าวสวยกินก็อร่อยนะคะอันนี้เนาะแต่ยายเลยมีข้าวเหนียวจ้ะยายเลยก็จะกินกับข้าวเหนียวนะคะทุกคน ยายเลยก็จะกินเนาะกินกับผักลวกของยายเลยนะคะทุกคน ยายเลยมาขอดูหม้อผักลวกอีกแป๊บนึง เนาะน้ำพริกกระป๋องนะคะทุกคน เขาก็จะใส่ใบมะกรูดใส่อะไรเยอะแยะจ้ะ มีกลิ่นหอมมากนะคะทุกคน อ่ะอันนี้น้ำพริกของยายเลยไม่ได้ตำนะคะทุกคนไม่ได้ตำเองเนาะคือว่าน้ำพริกปลาสลิดนะคะทุกคนที่ยายเลยซื้อมาจากทาง ทางไลน์นะอันนี้น้ำพริกของยายเลยไม่ได้ตำนะคะทุกคนไม่ได้ตำเองเนาะคือว่าน้ำพริกปลาสลิดนะคะทุกคนที่ยายเลยซื้อมาจากทาง ทางไลน์รสดีนะคะเพื่อนๆใส่เกลือใส่รสดีจ้ะยายเลยก็จะเอา อันไหนลวกก่อนล่ะ เอามะเขือพวงลวกก่อนดีก่อนจ้ะทุกคนเนาะลวกมะเขือพวงจ้ะ พวงนะคะทุกคนเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกนะคะทุกคน อันนี้น้ำของยายเลยนะคะที่ยายเลยปรุงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะใส่เกลือใส่ ขอเอาขาพริกทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน ปิดทิ้งไว้ก่อน เอาน้ำทิ้งก่อนค่ะ เราไม่ได้ทำเองนะคะทุกคนแต่มันก็อร่อยนะคะ เราก็กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะทุกคน อย่าเลยซื้อมานะคะอย่าเลยไม่ได้ทำเองเนาะ น้ำมันยังเยอะอยู่จ้ะทุกคนเนาะยายเลยก็จะใส่พร้อมกันเลยนะคะทุกคน ไม่ให้มันพอดีนะคะแต่มะเขือพวงยังไม่ยังไม่สุกอะจ้ะ แต่ยายเลยก็จะตักผักผักออกก่อนนะคะทุกคนเนาะ ยายเลยก็ตัก และยายเลยก็จะเอามาทำกับกินกับน้ำพริกนะคะทุกคนผักออกก่อนนะจ๊ะ ยายเลยจบคลิปก่อนนะคะ ผักออกก่อนนะจ๊ะ ยายเลยจบคลิปก่อนนะคะ เราก็เอาฝาปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน ปิดทิ้งไว้ก่อน เอาน้ำทิ้งก่อนค่ะ คือน้ำพริกผักลวกนะคะยายเลยจะไปจิ้มกับน้ำพริกเนาะทุกคน ผักออกก่อนนะจ๊ะ ยายเลยจบคลิปก่อนนะคะ เราไม่ได้ทำเองนะคะทุกคนแต่มันก็อร่อยนะคะ เราก็กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะทุกคน อย่าเลยซื้อมานะคะอย่าเลยไม่ได้ทำเองเนาะคือน้ำพริกผักลวกนะคะอย่าเลยจะไปจิ้มกับน้ำพริกเนาะทุกคน